เอาละครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เราก็อยู่กันกับเกม SCUM กันอีก part หนึ่งแล้วนะครับ ก็ ใช่ครับ อย่าแปลกใจเลยครับที่ว่าอยู่ๆผมมาเปิดคลิปอย่างนี้ ใช่ ก่อนหน้านี้คือผมลืมกดอัด ไม่มีอะไรหรอก ผมลืมกดอัดคลิปแค่นั้นแหละ โอเค แล้วก็ <laughs> ก่อนหน้านี้คือผมไปฟาร์มที่หมู่บ้านตรงนี้มา ก็นั่นแหละ ได้ของมานิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้ฟาร์มเยอะ โอเค เดี๋ยวเราก็มาฟาร์มตรง นี้ต่อก่อนเนาะ ใช่ เราต้องฟาร์ม เพราะถ้าเราไม่ฟาร์ม โอ๊ย ถ้าเราไม่ฟาร์มมันก็จะไม่มีของ นี่แหละ ตรงนี้แหละ จอด นั่นแหละ จอด จะพุ่งอย่างเดียวเลย อุ้ย อะไรของมันวะ อยู่ดีๆมาระเบิดข้างๆผม งงเลย แล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไป อุ๊ย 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 ด้วยความที่ว่าเล่น เอ๊ะ อุ๊ย อุ๊ย ลืมไปมันกระโดดแล้วมันตีไม่ได้ ด้วยความที่ว่าเล่น Elden Ring เยอะไม่ใช่อะไรหรอก กระโดดตีแล้วมันจะแรงกว่า ตะปู ไม่เอา ตะปูผุผงพัง ตรงนี้ไม่มีตัวนอน ตรงนั้นก็ไม่มี โอเค สบายใจได้ ชั้นหนังสือมีอะไรไหม มีพระไบเบิล พระคัมภีร์ไบเบิล มีกระดาษให้เราแบบโด เฮ้ย แล้วก็เบ็ดตกปลา เสียงอะไรอะ เมื่อกี้เหมือนผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง ผมว่าผมไปปิดประตูไว้ก่อนดีกว่า มันคือเสียงหมูป่า หวด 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 เรียบร้อย หมดอายุ ซอมบี้มีตังค์ ขนาดซอมบี้ยังมีตังค์อะแต่ทำไมเราไม่มี คิดเอาแล้วกันคุณผู้ชม เราจนขนาดไหนอะเราต้องมาโด้ตังค์จากซอมบี้อะ หมูป่านี่นะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะแล่เนื้อเอามากินให้ซะหรอก มันไม่คิดจะมีอะไรเลยเว้ยบนนี้ เราไป สถานีตำรวจดีกว่า ใช่ ที่นั่นมักมีของ ชึบในนี้โอเคในนี้ไม่มีอะไรอยู่นะ อะไรอ่ะพริกหยวก เก็บเมล็ดดิครับยังไม่มี ท่อเหล็กไม่เอา อ่ะทิ้งไป หมวก โปเตโต้เก็บเมล็ดเก็บเมล็ดนะจริงๆมันฝรั่งมันไม่มีเมล็ดนะครับมัน เอาหัวมันเนี่ยแหละไปปลูก พัมกิน เอาไปใช้ทำอาหารได้ ดูของสิ ส่วนใหญ่ของก็จะเดิมๆซ้ำๆกันนะเนาะ แล้วเมื่อกี้ไอ้โดรนตัวนั้นมันเป็นอะไรอยู่ๆมันก็ขี่มาแล้วมันก็มาตกข้างๆผม ผมละงง แต่ตอนนี้ ไม่ต้องอะไรมากเราเอาของไปเก็บที่รถ เก็บไป รวมๆกันไว้ เม็ดฟักทองเม็ดโน้นเม็ดนี้เม็ดนั้น เบ็ดตกปลาเอาเก็บไปด้วย จะแบกไปทำไมวะน่ะ ไป บุกสถานีตำรวจด้วยไม้เบสบอลหนึ่งอันไม้เบสบอลติดตะปูด้วยนะ บ้านพวกนี้ส่วนใหญ่ถ้าไม่ใช่ช่วงต้นเกมอะผมจะไม่เข้าเลย ว้าย มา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 วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา ขอต้อนรับด้วยไม้ ฟาดมัน ฟาด โอ๊ย ทำไมเมื่อกี้มันไม่ตีวะ โอ้โอ้ร้อง ฆ่าเชื้อซะหน่อยเอาหายเลย แมกกาซีน M9 ตายแล้วเนาะ ดูสภาพท่าตาย ทำไมสภาพแย่จัง นั่นไงว่าแล้วว่าที่นี่มักจะมีของที่แบบว่า แบบ ให้เราแบบแปลกๆฮึบปีน เข้ามาขนาดนี้ละ อะไรกันครับเนี่ยว้าว red dot ใส่ได้ไหมอะ ทำไมอะทำไมใส่ไม่ได้อะ โอ้แย่ว่ะ ไอโมง ตอนนี้มี4ตู้ต้องแงะออกมาอีก2อัน2แล้วเราก็คราฟตรงนี้เลยอยู่ในวา เรียบร้อย เสร็จ ตู้ ไป4ตู้ ให้มันได้อย่างนี้ดิกระสุนปืนพก แม็ก HS9 ว้าว ใช้กระสุนอะไรอะนะ .38 อ่ะ ที่ผมมาเข้าทางนี้ไม่ใช่เลยนะคือ เดี๋ยวแบบบางทีเราเดินเดินอยู่แล้วซอมบี้ข้างบนมันตื่น ครับเลย2อัน ให้พังก่อน เสร็จเรียบร้อย อุ้ย ลูกซอง HS 19 นี่แหละกระบอกนี้แหละที่ผมตามหา ที่หากระบอกนี้ไม่ใช่อะไรนะครับ คือบรรจุกระสุนได้เยอะ 19 นัด ถ้าเป็น 9 มม.ที่กระสุนเยอะสุดในเกม ณ ตอนนี้นะครับ ไม่มีเลย อุ้ย เมื่อกี้ก็ปลุกแล้วตั้งหนึ่งทีดังดังป้องนะไม่ได้ยินหรือไงหึฮะ พอใจละ มีตังค์ให้ตั้ง15 บาท เช็คสิ มีกระสุนเหลือไหมในนี้ ไม่มีเลยเฮ้ย เฮ้ย แย่แย่แย่ โพลิสแจ็คเก็ต ก็ดีนะ ใส่นี่ไปก่อน ได้ช่องเยอะดิ มันเป็นเหมือนเสื้อกันหนาวแล้วก็เสื้อ เหมือนเสื้อกั๊กทหารอะ แล้วก็นี่ก็หมวกตำรวจแมว มีหมวกตำรวจไหมอะ โอ้ พึบเขาให้แมว ไม่ใส่ เลย ตรงนี้อีก2ตู้ รองเท้าเขียว โพลิสแจ็คเก็ต อ๋อ อันเดียวกัน 6 กิโล 6 กิโลเท่ากัน อันนี้เราใส่อยู่ดีกว่า น้ำหนักไม่เยอะ เพราะว่าอุปกรณ์สวมใส่ถ้าน้ำหนักเยอะมันก็จะทำให้เรา เหนื่อยง่าย แต่ถ้าถามว่าเกาะอันเมื่อกี้ดีกว่าไหมดีกว่าในเชิงของการต่อสู้ ซึ่ง เล่นคนเดียวจะไปสู้กับใครอะ ใช่ไหมครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะไปสู้กับใคร นี่ได้ปืนมายิ่งกว่าปืน ไอ้นี่อีกนะ ไป สะพายกระเป๋ามา หนักๆผมอัพ skill นี่มาไงไอ้อะไรนะ เนี่ย Endurance เนี่ย แบบ medium ก็คือของหนักแล้วก็ยังวิ่งได้แบบอึดถึกทนอยู่เหมือนเดิม เก็บนี่ไว้นี่ ปืนนี่ไว้อย่างนี้เลย เก็บของเข้าไปเก็บไปเยอะๆได้ painkiller ได้ magazine HS 10 ไอ HS 9อันนี้ไว้ยัดไว้นี่ก่อนแล้วก็กระสุนปืน .45 โอเคแล้วก็เดี๋ยวต่อไปแล้วก็ ที่นี่เหมือนเดิม ใช่ครับเพราะว่า ตอนเนี้ย เรามีปืน แต่เรายังไม่ค่อยมีกระสุนสักเท่าไหร่ เราต้องเริ่มฟาร์มจากที่เล็กๆน้อยๆไปก่อน เพราะถ้าสมมติว่าเราอยู่ๆเราไปฟาร์มจุดที่มันใหญ่เลยแล้วเรา สู้ซอมบี้ไม่ทันเงี้ยโอ้บอกเลยนะว่าเป็นการไปที่เสียเที่ยว เพราะว่าเราไปแล้วเราก็ตายพอตายเสร็จปุ๊บเราก็ต้องวิ่งไปเอาของใหม่อีกทีหนึ่งอะไรประมาณนี้ เจ็บตัวเปล่า เพราะฉะนั้นสำหรับผมแล้วผมจะต้องฟาร์มที่เล็กจนกว่า ต้องฟาร์มที่เล็กๆจนกว่าจะแบบ เรามั่นใจว่าเราพร้อม เตรียมพร้อมไว้ดีกว่า แต่ตอนนี้กระเป๋า แหกแล้วแหกอีก ถุงเท้าซ่อมถุงเท้าด้วย โอเคเรียบร้อย ผมลืมอะไรอย่างนึงเนี่ยแหละ ลืมมันนี่แหละ เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ ผมคงหูฝาดไปเองมั้ง ไปปีน ย่อยเลย อย่างน้อยๆเศษผ้าเนี่ยเดี๋ยวเราเอาไปใช้ทำอย่างอื่นได้อีก เจอก็ย่อย ครับเป็นอันนี้ เนี่ยอย่างน้อยเราก็เอาทำเชือกผ้าได้หรือไม่ก็ อะไรวะที่นอนหรือกระเป๋าใส่ลูกธนูก็ได้ นี่แหละที่ผมทำไว้ เรียบร้อยหัวแตก ยิงไปไหนวะเนี่ย เฮ้ยโดนด้วยเว้ย ว่าแต่กระสุนเหลือกี่นัดเนี่ย เหลือ4นัดและมันอยู่ใต้เท้าเราพอดี อุ้ย โอ้ จุกจุก เจ็บแบบจุกจุก เอาอีกแล้วแผลติดเชื้ออีกแล้ว แผลที่ขา อันนี้ใช้แค่นี้ก็พอมั้ง สงสัยจะไม่พอเอาอีกก็ได้อะ แหมใช้ยาเปลืองขึ้นเยอะเลย พอยัง เนี่ยบอกแล้วเดี๋ยวเราก็ได้ใช้เนี่ยพวกเนี้ย ก็ได้ใช้จริงๆ โอ้ดูนี่เนี่ยมันตบซะกางเกงซันต้าขาดเลยเนี่ยใส่ก็ใส่ของไม่ได้นิดนึงเอาแย่แย่แย่ ซอมบี้พวกนี้ทำลายข้าวของ ตัง ลูกตา ลูกตาสีแดง ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเอาไปใช้จะเอาไปใช้ทำอะไรครับเพราะว่าไม่ได้เล่นเป็นเซิร์ฟ ถ้าเล่นเป็นเซิร์ฟก็จะเก็บแหละ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือผมยิ่งเป็นพวกบ้าสมบัติอยู่ด้วย ครับ พอเป็นพวกบ้าสมบัติเล่นเกมพวกนี้ก็จะแบบเก็บมันทุกอย่างอะ โดดลงมาเลย กระสุน.22เริ่มมาแล้ว เหมือนมันรู้ว่าเรามีปืน ถ้าถามว่ามีปืนไหมก็มีแหละ อุ้ย airdrop ลงแล้วนี่หว่า ผ้าพันคอใส่ไปก่อน มันหนาวมันหนาว อากาศมันเย็น แมกกาซีน 9 มม. .38 เราเพิ่งได้ปืนมาด้วย ดีเลย ในนี้ไม่ค่อยมีของอะไร หืม เออ เออเออ เออ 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 เอ้ยเอ้ยยังไม่ยอมตายยังไม่ยอมตาย ตายซะ อะไรอ่ะ อ๋อ น็อตกับรองเท้าไม่เอาอ่ะ แครอท เหมือนจะยังไม่มี หน้ากากฮาโลวีนไม่เอานี่มันเลยฮาโลวีนมาไกลแล้ว ว้าวเราได้ยาเพิ่มอีกแล้ว เอาไว้ฆ่าเชื้อ Red Onion อะไรอะพายคอน ลูกโอ๊กเหรอ น่าจะใช่นะ อยู่หลังโบสถ์ นี่วิ่งลืมเจ็บเลยนะเนี่ย แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็หาย มัดรวมก่อน มัดรวม เก็บของไปให้หมด เนี่ย คุณผู้ชมก็จะเห็นนะครับว่าผมเป็นพวกบ้าสมบัติ ใช่ บ้าสมบัติจริงๆแหละ เก็บแม่งทุกอย่าง โอเค ต่อไปก็ไปได้ กว่าจะย่างก้าวขึ้นรถแต่ละที ไป ค่อยๆไป รถเย็นๆคันนี้ นั่นไง ควันเขียวๆ อยู่แถวๆหมูป่าเลยนี่หว่า ผมได้ยินเสียงหมูป่าอยู่ ถ้าเจอก็อาจจะยิง โอ้ โอ้ย เบรกสิ เออ จอดด้วย จอดยากจอดเย็นเหลือเกิน ฮึบ เหลือ 35 นาที ปิด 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 ตู้นี้มีคนจอง 6 อันเรียบร้อย เหมือนเดิม โอเค ใกล้หายแล้ว1แผล เซตหนึ่ง สอง โอเค เรียบร้อย สาม 4แล้วก็อันนี้อันที่ 5 ตัวสุดท้าย 6แล้วก็เริ่มจากการเปิดตู้ ใช่ นี่แหละ ยา ยา ยายา ยายา ยา ยา ทั้งนั้นเลย M1887 อ๋อ ลำกล้องยาว โอเค แจ๋ว แจ๋ว เคมอ ซึ่งเป็นระเบิดอีกแล้วนะครับ กางเกงขาสั้นที่กระเป๋าใหญ่กว่า แล้วก็รองเท้าสีดำ เสื้อ หมวก โอเค อีหยังนี่ โอ้ ระเบิด อ่ะ เปิดประตูไว้ อ๋อ นี่ แล้วก็แต่งตัวสไตล์เด็กโข่ง ล้อเล่น สไตล์ฮิปฮอป ฮิปฮอป ใส่กางเกงขาสั้น อุ้ย ในที่สุดเขาก็แก้เรื่อง อ๋อ ในที่สุดเขาก็แก้เรื่องเอามือมาขับรถเหมือนเดิมแล้ว โอ้ ก่อนหน้านี้ เวลาขับรถคือนั่งเอามือจุ่มใต้เบาะ น่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้ง โอเค ก็เดี๋ยว part นี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวไว้เท่านี้ก่อนดีกว่าครับคุณผู้ชม เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไปทำธุระต่อ ครับ พอดีวันนี้ เกรงว่าจะไม่มีเวลามาอัด ก็เลยรีบอัดไว้ก่อน โอเค ก็เดี๋ยว part นี้เดี๋ยวผมขอตัวไว้เท่านี้ก่อนครับคุณผู้ชม แล้วเดี๋ยวเราไว้เจอใหม่ทีคลิปหน้านะครับ ก็ถ้าสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับคุณผู้ชมที่เข้ามา รับชมใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปใหม่ๆของทางช่องผมกันได้เลยนะครับ โอเค อันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนครับ เจอกันทีคลิปหน้าครับผม บายครับ